สวัสดีค่ะทุกคนต้อนรับเข้าสู่Apinews นะคะแหมเมื่อวานก็จัดให้แบบยาวๆไปนะ วันนี้แอดก็เลยให้พักช่วงเช้ากันสักนิดหนึ่งนะคะ เย็นๆแบบนี้เรามาปั่นกันต่อดีกว่าค่ะ กับกระแสของน้องนะคะ เพราะขนาดตัวบอสเองเขายังมาปั่นวิวเลยค่ะ ดูซะก่อนนะคะแหมน่าจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเหมือนเรานี่แหละนะ ไม่จบง่ายๆนะจ๊ะทำเยาวราชแตกไปแล้วที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้มากันแน่นๆเลยทีเดียวค่ะ วันนี้แอดมาดูในมุมของนี่ดีกว่านะคะ เกาหลีใต้เขามองว่ายังไงบ้าง และเดี๋ยวจะรวบรวมนะคะ เนื้อหาบางส่วนเกี่ยวกับเบื้องหลังการถ่ายทำรวมไว้ในคลิปนี้ด้วย จะได้ดูกัน 2 เรื่องจุกๆเลยนะคะ จริงๆความเห็นของเกาหลีเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ แต่จะขอคัดเลือกมาบางส่วนที่มันโดนใจแล้วกันนะ อันนี้ขออ้างอิงจากใน YouTube นะคะ Rao Official ของน้องก่อนละกันค่ะ ก็ต้องบอกว่าเจ๋งจริงๆนะคะ น้องมีลิลิฟิล์มซึ่งผู้ติดตามเป็นหลัก 10 ล้านอยู่แต่น้องไม่ได้ปล่อยเพลงนะคะ มาปล่อยในของบริษัทเลยก็คือเหมือนเกิดใหม่อะเนาะมันต้องแบบสร้างผลงานให้มันเป็น pattern และให้เป็น Official เดียวกันแบบนี้นะคะ ในนามบริษัท ผู้ติดตามตอนนี้2,600,000 กว่าคนค่ะ แต่ว่ายอดวิวปาไป 37 ล้านวิวแล้วนะคะ บอกเลยว่า ผิดกฎทุกอย่างเลยที่คนบอกผู้ติดตามเท่านี้ คนดูจะเท่านี้มันคนละเรื่องเลยทีเดียวนะคะ เพราะไม่ว่าน้องจะปล่อยในช่องทางไหน น้องจะดำดินอยู่บนฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนจะไปตามหา lisa อยู่ดีนะคะ lisa Rockstar นั่นเอง ก็พวกเราคะคืนนี้แล้วกันเนาะคืนนี้ขอให้ทะลุ 40 ล้านวิวแล้วกัน เชื่อว่าทำได้อยู่แล้ว บางคนอยู่บ้านทั้งวันก็ฟังเอาไปบนรถก็ฟังเอาอยู่ไหนก็อ่ะฟังค่ะ แล้วก็แอดขอฝากเรื่องนึงอย่าลืมทาง Spotify ด้วยนะ ยอดวิวยังน้อยมากๆเลยนะคะ บางคนก็ฟังในสมมติว่าถ้าเปลี่ยนที่อ่ะขึ้นรถเดินทางอะไรเงี้ยก็ฟังจาก Spotify ก็ได้เนาะส่วนบางคนอยู่บ้านก็ฟังจาก YouTube อะไรแบบนี้ แต่บางคนบอกว่าแอดกางเป็น 10 เครื่องเลยฟังพร้อมกันก็อ่ะสู้ๆค่ะทุกคน มาต่อนะคะ เรื่องของคอมเมนต์ดีกว่านะคะ ในเพลงของน้อง 300,000 กว่าคอมเมนต์นะคะ อันนี้จากช่องทางเดียวนะ โอ้โห อ่านกันตาแตกนะ ก็มีคนที่บอกว่าภูมิใจมากนะคะ ชอบ lisa มากเลย โดยเฉพาะท่อนแรปนะคะ ซึ่งถ้าจากตาเปล่านะ มองแบบผ่านๆแบบ แวบๆเลยนะ เพราะมัน 300,000 คอมเมนต์นะทุกคน คือคอมเมนต์เกาหลีเนี่ยไม่ได้มากนะคะ ถ้าดูจากสัดส่วนแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษซะเยอะ แล้วก็เป็นภาษาไทย แล้วก็ภาษาเพื่อนบ้านนะ รวมอีก โอ้โห หลากหลายภาษาเยอะมาก แต่ว่าเกาหลีจะเป็นสัดส่วนที่น้อยลงมาหน่อยนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าก็เลยไปรวบรวมนะคะ จากพื้นที่อื่นมา ซึ่งเขาก็เป็นคนเกาที่เขาก็ชื่นชอบน้องมากนะ อย่างคนนี้ค่ะเขาคอมเมนต์ว่า lisa น่าจะเป็นหนึ่งใน Blackpink ที่สามารถเปิดคอนเสิร์ตได้นะคะโอ้โหคำนี้นี่จริงๆมันเรื่องใหญ่นะพอแยกเดี่ยวแล้วเนี่ยการจะมีคอนเสิร์ตเนี่ยมันไม่ใช่ member 4 คนอีกต่อไปแต่ว่าชาวเกาคนนี้ค่ะเขาบอกว่าคิดว่ายังไง lisa ก็เปิดคอนเสิร์ตของตัวเองได้นะ แล้วเขาก็บอกว่าน้องลิสก็ให้อารมณ์เหมือนกับ Beyoncé นะคะที่ออกมาจาก Destiny Child นั่นแหละ แล้วฉันก็หวังว่า lisa จะเป็นไอคอนของยุคนี้อย่างแน่นอนนะคะ มีการเปรียบเทียบกันขนาดนี้เลยนะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า Destiny Child นะคะเป็นวงหญิงล้วน R&B และป๊อปที่แบบดังสุดๆเลยนะคะ แล้วก็มีสมาชิกหลายคนและหนึ่งในนั้นคือ Beyoncé นั่นเองค่ะ ซึ่งก็ออกมาเป็นควีนแบบเดี่ยวๆเลยนะคะ ซึ่งเขาก็เชื่อว่า lisa สามารถทำได้แบบนั้นอย่างแน่นอนนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของชาวเกาที่มีความเชื่อมั่นในตัวน้องนะ ซึ่งก็มีชาวเกาด้วยกันค่ะแห่มาคอมเมนต์บอกว่าใช่ฉันประเมิน lisa ต่ำเกินไปจริงๆนะคะ แล้วก็มีคนมาเห็นด้วยว่าใช่อย่างแน่นอน บางคนบอกว่าเพลงนี้มันให้ความรู้สึกแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเลย แล้วก็มีคนบอกว่าสไตล์ของ lisa ในเพลงเดี่ยวนั้นแตกต่างจาก ไม่ใช่ K-pop สิแตกต่างจากทั้ง K-pop แล้วก็เกิร์ลกรุ๊ปมากๆด้วย แล้วก็มีคนบอกว่าฉันรักทัศนคติและความคิดเชิงบวกของคุณ ก็คือน่าจะหมายถึงเจ้าของคอมเมนต์นี้ด้วยนะคะ ซึ่งชาวเกาส่วนหนึ่งก็บอกว่าคราวนี้ได้ดูกันแบบสะใจนะคะ คือหลายคนอาจจะเคยพูดว่าน้องลิสร้องไม่ได้บ้างละทำอันนั้นอันนี้ไม่ได้บ้างละแต่เพลงนี้ก็คือน้องก็จัดเต็มอยู่คนเดียวทั้งเพลงเลยอะเนาะ ทั้งแรปทั้งเต้นทั้งร้องนะคะ หลายคนก็เลยบอกว่า lisa ก็ได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้ว ซึ่งตลอดชีวิตน้องนั้นถึงแม้จะได้สมญานามควีนมาแล้วก็ตาม แต่ยังต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้ก็ไปเจอข้อมูลจากทั้ง Space Bar Wife นะคะ ก็ไปติดตามได้เขาก็เป็นเพจแบบสื่อเพื่อความบันเทิงในเฟซเนาะนะคะ เขาบอกว่ามาเผยเบื้องหลังการถ่าย MV Rockstar ของน้องลิสนะคะ ทาง Space Bar Wife เนี่ยเขาไปสัมภาษณ์หนึ่งในทีมงานมาค่ะ เขาเล่าว่าสถานที่ถ่ายทำทั้งหมดที่ย่านเยาวราชทุกอย่างถูกวางแผนไว้ล่วงหน้า เป็นเวลา 1 เดือนเต็มนะคะ ทั้งการเคลียร์สถานที่รายละเอียดในการสร้าง Art Direction ต่างๆ ให้ตรงกับคอนเซปต์ของเพลงค่ะ ซึ่งความยากอีกสิ่งหนึ่งของเพลงนี้นะคะ ทีมงานถ่ายทำบอกมาว่า การห้ามไม่ให้มีสิ่งมีชีวิตใดๆเข้าร่วมฉากในเพลงเป็นอันขาด คือคำสั่งที่ทีมงานทั้งหมดได้รับมานะคะ พร้อมกับจัดสถานที่และระยะเวลาในการถ่ายทำภายใต้เวลาอันจำกัด การถ่ายทำ MV เพลงนี้เริ่มต้นด้วยการเซตกองถ่ายทั้งหมดตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มตรง ความยากของการเซตฉากคือการเคลียร์รถทั้งหมดละค่ะ ที่อยู่ในย่านเยาวราชอะเนาะ คือปกติมันก็จอกแจ๊กเจ้าแจแล้วแบบบางทีมันเป็นตึกทุกคนนึกภาพออกไหมว่าเขาก็จะจอดกันไว้ริมถนนตามตรอกซอกซอยอะเนาะ คือเขาบอกว่าตรงนั้นเนี่ยก็คือต้องขนย้ายรถทั้งหมดเลยไปจอดในสมาคมจีนละแวกนั้น ซึ่งการนำรถไปจอดเก็บจะต้องทำไปพร้อมกับการเซตร้านต่างๆ คือแต่ละร้านเนี่ยจะได้รับเงื่อนไขในการเปิดร้านที่แตกต่างกันออกไป บางร้านต้องเปิดไฟ บางร้านต้องปิดไฟ ตามที่ทางทีมงานเขาขอมาไว้แล้วนะ จริง ภาพออกมามันโคตรอาร์ตเลย มันจะเปิดทั้งเส้นก็ไม่ได้นะทุกคน คือมันต้องเปิดเปิดปิดปิดอะซึ่งเขาวางองค์ประกอบมาแล้วอย่างเจ๋งเลยนะ อ่านต่อนะคะ เขาบอกว่าเมื่อได้ฉากเยาวราชไร้ผู้คนตามที่ต้องการแล้ว สิ่งที่ทีมงานทั้งหมดต้องทำก็คือการทำงานแข่งกับเวลาค่ะ ทั้งการสร้างสถานที่ให้เป็นไปตามภาพที่คิดไว้ในหัวนะ และฉากการเต้นที่ทุกอย่างต้องตรงตามเวลาแบบเป๊ะๆเลยซึ่งความยากอีกอย่างหนึ่งที่คนอื่นยังไม่รู้ก็คือ วันที่ถ่ายทำฝนตกหนักมากฉ่ำเลยทีเดียวนะคะ ในช่วง 3 ทุ่มตอนที่เซตกอง แต่ด้วยความโชคดี ภาพตามที่ต้องการที่คิดไว้ก็คืออยากให้พื้นเนี่ยมันเปียกแบบชุ่มฉ่ำอยู่แล้ว เลยทำให้งานเนี่ยมันง่ายขึ้น แต่ทีมทั้งหมดก็ได้เตรียมเพิ่มรถน้ำ2คันใหญ่เข้าไปฉีดน้ำอีก ให้พื้นเปียกอยู่ตลอดเวลา เรียกได้ว่าทุก1เทคจะมีรถน้ำเนี่ยเข้ามาตลอดแล้วก็มาฉีดน้ำเอาไว้นะคะ ซึ่งแอดบอกเลยว่าอันนี้สำคัญมากนะคะกับภาพที่ออกมาเพราะว่ามันเป็นเรื่องแสงและเงา เขาตั้งใจให้เปิดไฟที่อยู่บนอาคารเพื่อให้มันสะท้อนบนพื้นด้วยนี่แหละ โอ้โห เจ๋งจริงๆนะคะ มาเล่ากันต่อค่ะ เขาบอกว่าอีกเรื่องที่ถ่ายทำยากที่สุดก็คือฉากเต้นนะคะ ฉากนี้ยากมากนะคะ 1 เทคจะใช้เวลาในการเต้นทั้งหมดเทคละ 5-7 นาที ตามสัญญาณไฟจราจรที่กำหนดเอาไว้ และจะทำการปล่อยรถเป็นจังหวะ ตามสัญญาณไฟจราจรเท่านั้นค่ะ ต้องบอกว่าวันนั้น lisa และทีมงานทั้งหมดทำงานได้สุดยอดจริงๆ ที่สำคัญในแต่ละเทคคือทุกคนทุ่มเทกันมากๆ ใช้เวลาถ่ายทำเริ่มต้นตั้งแต่ตี 2ไปจนถึง 6 โมงเช้าเลยทีเดียวสำหรับซีนนี้นะคะ พอเล่าแบบนี้แล้วแอดเข้าใจแล้ว คือเขาอาจจะปิดถนนที่เป็นทางยาวแบบที่เราเห็นใน MV ก็จริง แต่ท้ายที่สุดถนนมันมีสี่แยกทุกคนนึกออกปะ มันต้องมีช่วงเวลาที่ปล่อยให้รถมันวิ่งไปวิ่งมา ซึ่งจะถ่ายทำได้เฉพาะตอนปิดไฟเท่านั้น ก็เต้นตุ๊บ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 กันให้ยับเลยทีเดียว แล้วพอต้องเปิดไฟเขียวปึ้ง ทุกคนก็หยุดให้รถไปอย่างเงี้ย คิดดูดิ มันต้องเปิดปิดกี่ไฟเขียวกี่ไฟแดงอะทุกคน มันโหดมากนะ น้องลิสเล่นแบบเต้นตามไฟเขียวไฟแดงอะ <laughs> โห โจทย์ยากจริง นะคะเขาบอกว่าและนี่แหละคือเบื้องหลังซีนสำคัญที่มาถ่ายที่แลนด์มาร์คในกรุงเทพเลยทีเดียวนะคะ ก็จะเป็นการนำเสนอเยาวราชในมุมที่ modern หน่อยนะคะ แล้วก็บอกได้เลยว่าทีมงานไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกด้วย ในโลกป่วยแล้วแหละ ทีมงานไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ เนื้อเรื่องที่อ่านมานะคะของคุณกันดิตป้านทองนะคะ เป็นคนเขียน ก็ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะคะ เจ๋งจริงๆแหละนะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวยังไง คือ บอกตามตรงเลยนะ ประเด็นน้อง lisa เยอะมาก เดี๋ยวเตรียมแยกละเล่าให้ฟังเรื่อยๆแล้วกันนะคะ เล่าทีเดียวเดี๋ยวมันจะยาวๆจนเกินไปหลายคนก็อาจจะแบบอยากดูเป็นคลิปสั้นๆ แยกๆไป เดี๋ยวยังไงประเด็นอื่นมีอีกแน่นอนนะคะ หรือใครอยากรู้ประเด็นไหนมาบอกเอาไว้หน่อยนะคะ วันนี้แอดไปละเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ